สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง ฟอร์ดคุณอั้นนะครับ วันนี้อย่างที่บอกตามสัญญา ถ้ามีรถสวยๆนะครับหรือมีรถแต่งหล่อๆเราจะมารีวิวให้ดูนะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับลูกค้าบางท่านอยากแต่งหล่อหรืออยากได้แบบนี้นั่นเองนะครับด้านหลังของเรานะครับเป็น WILDTRAK นะครับขับ2นะครับนั่นเองนะครับในราคาอยู่ที่ 1,64,000 บาทเท่านั้น จริงๆ คันนี้แต่งไม่เยอะนะครับแต่หล่อมากๆเลยนะครับด้านหน้าใส่แค่กระจังหน้าชิ้นเดียวเลยนะครับ FORD เท่านั้นนะครับมีไฟตรงกลางสีส้ม 3 จุดนะครับและมีครอบไฟหน้าครอบไฟท้ายเท่านั้น แต่ความพิเศษของรถคันนี้นะครับนี่อยู่ด้านนี้เลยนะครับเป็นล้อแม็กขอบ 20 นิ้วนะครับพร้อมรัดยางด้วยยาง all terrain นะครับหนาๆเลยและยก 3 นิ้วแค่นี้นะครับรถคันนี้อย่างที่บอก ทำแค่นี้ก็หล่อแล้วนะครับแต่จริงๆมีซุ้มล้อ แต่ผมว่าไม่มีซุ้มล้อก็ดูดีได้นั่นเองนะครับอย่างที่บอกมีโปรโมชั่นพิเศษเลยนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ ดอกเบี้ยเพียง 0.99% เท่านั้น ดาว 25% 48 เดือน พิเศษนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับรถหมดสต็อกนี้หมดแล้วนะครับก็จะไม่มีโปรโมชั่นนี้แล้ว สอบถามเพิ่มเติมนะครับทักมาสอบถามได้นะครับว่าจะเป็นเบอร์โทร 096-147-4591 นะครับหรือจะเป็น LINE @คุณอั้นทักมาสอบถามได้เลยนะครับและตามสัญญาถ้ามีรถสวยๆจะมารีวิวให้ดูอีกละกันนะครับวันนี้ขออนุญาตขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ